สิบเก้านาฬิกา ฉะนั้นในวันนี้พอเดินทางมาถึงเรามาร่วมพิธีมหาบุญมหากุศล ทั้งนอกจากได้มาทอดกฐินแล้วเนี่ยเราได้มาสวดมนต์เราได้มาภาวนาเราได้มารับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยมีองค์หลวง เจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร อดีตเจ้าวาดวัดธรรมมงคลอดีตรักษาการเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ซึ่งเป็นสถานที่ของ ผู้กำลังพูดเนี้ย ได้ไปศึกษาเล่าเรียน ได้ไป เรียนไปเขียนไปอ่านณตรงนั้น แล้วก็ด้านหลังศาลา โอ้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ปัญญาพัฒปัญโย นะท่านพระอาจารย์บัวซึ่งเป็นพี่ชาย พี่ชายที่โอ้ยรู้จักกันมาเรียนหนังสือด้วยกันมา พึ่งพาอาศัยกันมารู้ว่าน้องนุ่งได้นำพาคณะญาติโยม นำกฐิน มาทอดถวายณวัด ป่าหนองแวงดอนดู่แห่งนี้ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดท่านก็โอ้เดี๋ยวพี่ไปช่วย เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอาคณะ ญาติโยมผู้แกงหวายอร่อยที่สุดในสามโลกจักรวาลเนี่ยเออ มาแกงหวายต้อนรับคณะเจ้าภาพว่างั้นนะฟังดีๆนะคณะเจ้าภาพนะ ท่านปัญญาพระอาจารย์ปัญญาพัฒปัญโย หัวหน้าคณะสงฆ์ เดี๋ยวนึกชื่อก่อนสถานปฏิบัติธรรม แก้ว